ฮัลโหล สาววันจันทร์ผู้แสนอ่อนไหว แต่ใจคือซ่อนพายุไว้ใต้ขนตาเด้งๆ แค่เธอเงียบ ฉันก็เจ็บแหละ Rose Quartz หินปลอบใจแห่งจักรวาล ช่วยให้รักตัวเองแบบไม่ต้องรอเขามาบอกว่า เธอดีนะ Milky Quartz feel เหมือนผ้าห่มใจนุ่มๆ พูดกับเราเบาๆว่า เหนื่อยก็พักไม่ต้องไล่ตามอะไรทั้งนั้นแหละ รักใครรักจริงรักแล้วก็เผลอคิดไปไกล ตั้งแต่งานแต่งยันชื่อลูก แต่พอเขาหายไปแค่สองวันเท่านั้นแหละ ก็ยังรอทั้งน้ำตาพร้อมเปิดไลน์เช็คว่า หรือเขาจะงานยุ่งวะ แหวนวงนี้ไม่ได้ร้อยเพื่อให้เขากลับมา แต่มันช่วยให้เธอกลับมาเห็นค่าของตัวเอง โดยที่ไม่รู้สึกว่าเป็นคนขาดอะไรเลย ทักเลยจ้า วันจันทร์ความรัก แล้วฉันจะร้อยให้ได้มนต์และพลังของการ move on อย่างมีสไตล์ ราคาน่ารักอ่ะ เก้าสิบแปด บาทเท่านั้นเลยจ้า ถูกกว่าน้ำหอมแต่ฮิวใจกว่าแฟนเก่าทั้งวงการ ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะจ๊ะ แต่ถ้าใจเรามั่นเชื่อในพลังดีๆ ชีวิตก็มีหวังและพร้อมจะปังแน่นอน ร้านนี้ไม่ได้มูแต่มีหินไว้ให้มั่นเมื่อต้องเผชิญความซวยในแต่ละวันซันมูอโลฮา